อือหือคันนี้ครับคันนี้แม่ น่าสนใจจริงๆนะครับ ดูเห็นปุ๊บสะดุดตาขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับคันนี้ดูน่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชม ภาพรวมของรถด้วยกันนะครับ แต่ก่อนจะไปนี่ รบกวนฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับรายการที่แนะนำ บอกต่อรถมือสองสภาพดีๆนะครับ ที่เราไปเห็นมา ค้นมาเจอแล้วเราคิดว่ามันดีเราก็มาแนะนำบอกต่อเพื่อให้ท่านได้ มีโอกาสได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจให้เร็วกว่านะครับ ผมฝากกด subscribe ด้วยครับ แล้วก็ เราไปชม รถรอบๆกันเลยนะครับ ภาพตามที่เจ้าของผู้ขายเขาลงมาแต่ละภาพเนี่ยนะครับ เราก็เราไม่มีโอกาสได้เจอรถจริงๆ เราเจอรูป เราก็ศึกษาจากตรงนี้แหละครับว่ามันเป็นยังไง สีมันสดใสเงางามขนาดไหนนะครับ ตัวรถสภาพตัวรถเป็นยังไง มีร่องรอยบุบเยอะไหม ใช้เครื่องยนต์อะไร เป็นรถซิ่งหรือเปล่า หรือว่าเป็นรถบ้านใช้งานปกติเข้าศูนย์เป็นประจำไหม หรือว่าบำรุงรักษากันยังไงนะครับ เพราะว่า รถนี่ถึงมันจะเก่าเราก็อย่าไปกังวลกับมันนะครับ ถ้ามันได้ผ่านการบำรุงรักษาดูแลมาเป็นอย่างดีนะครับ คุณภาพศักยภาพมันไม่ได้ด้อยไปกว่ารถใหม่ป้ายแดงหรอกครับ ถ้าเราดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อย่างดีก็คือไม่ถึงกับต้องดีมากแล้วครับ ดูแลด้วย เขาเรียกอะไรมาตรฐานปกติธรรมดานะครับอ่าใช้รถล้างบ้างอาทิตย์ละครั้ง ตรวจสอบน้ำมันเครื่องดูลมยางนะครับ อะไรที่มันจะทำให้รถเสื่อมสภาพได้ง่ายเราก็ดูกันพอประมาณนะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปดูภายนอกภายในนะครับอ่ารถบุบไหมสีเก่าไหมถลอกไหมพวกนี้มันก็ต้องประเมินแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้าเราต้องมาเก็บสีซ่อมสีอีกเท่าไหร่นะ เพื่อเราจะได้ไปเทียบกับราคารถถ้าเราสนใจรถคันนี้จริงๆใช่ไหมครับ เราก็ไปเทียบได้ว่าเฮ้ยถ้ามันมาสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างเอ้ยกับราคาที่ตั้งมา เออว่ะก็คุ้มนี่ว่ะเหมาะกับการใช้งานด้วยฉันต้องการรถ กระบะไว้ขายของขนของได้หรือฉันเอาไว้ออฟฟิศต้องดูดีหน่อยแต่งบ้างนะแล้วก็ขนของได้เอาแบบนั้นใช่ไหมครับถ้ารถเก๋งก็ขอโหลดโหลดซิ่งซิ่งหน่อยนะไม่อยากไปซื้อแม็กใหม่เอาเขาโหลดมาแล้วหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าทีนี้ พอเราดูเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยดีไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมสมมติท่านเห็นตัวนี้แล้วถูกใจนะอ่าไป นะครับไหนดูราคาสิอ้าวนี่ครับราคาครับ เป็นยังไงครับพอเจอราคาเข้าไปแล้วเทียบกับ ภาพรวมของรถที่เห็น นะครับถือว่าคุ้มค่าไหมล่ะอ่านะฮะถ้าท่านยังสนใจนะครับก็รายละเอียด อยู่ที่เป็นลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ลิงก์จะพาท่านไปเจอเจ้าของผู้ขายตัวจริงก็ติดต่อกันนัดเจอกันดูรถกันทดสอบรถกันซะให้ดีนะครับแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีกับรถคันนี้สุดท้ายฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องเราด้วยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับสวัสดีครับ